เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่หนักใจทีเดียวเลยนะคะสำหรับคุณหมอเพราะว่าแต่ละเคสนั้นหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะอย่างของป้าอ้อนั้นนะคะก็ต้องการจะให้หน้าของตัวเองดูเด็กลงเหลือเพียงแค่สามสิบปีซึ่งการผ่าตัดจะมีขั้นตอนอย่างไรนั้นจะมีอะไรซับซ้อนให้ตื่นเต้นกันหรือเปล่าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
คือไม่คิดไม่ฝันและก็ไม่ หลายๆอารมณ์มันมารวมกันโอ๊ยมันมาแบบเหมือนมันฝันอะเอ้ยเราจะได้ทำหน้ากับคุณหมอที่มีฝีมือระดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ
โครงหน้าโดยรวมนี่ก็คือก็ โดยรวมก็ได้สัดส่วนดีนะฮะโครงหน้าคือหน้าผากหน้าผากไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แล้วก็ที่เหลือก็ค่อนข้างดี
ค่ะ อยากอยากอยากเอาปมตัวเองออกค่ะหนังค่ะ
ก็ไล่มาตั้งแต่เสริมหน้าผากไล่ลงมาตาล่าง
อ่าเสริม
หนังจะเยอะมาก
ดึงตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้เนาะเตอกี้
แต่ก็สบายใจเพราะว่าเรามาถึงคุณหมอที่เขามีชื่อเสียงอะไรเงี้ย คงจะทำให้เราปลอดภัยลดความเสี่ยงลงได้นะคะ ขออนุญาตค่ะ สวยเลยนะคะ อ้อคงต้องสารภาพตรงๆที่มารายการนี้คือเหมือนกับว่าหน้าอ้อเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วที่แก่ไปกว่าอายุแต่สิ่งหนึ่งที่อ้ออยากให้มันหายไปจากชีวิตสิ่งหนึ่งที่อ้อไม่อยากให้มันติดตัวไปตลอดชีวิตสิ่งหนึ่งที่อ้อ เกลียดมันจริงๆเลยคือใต้ใต้ต้นแขน โอเค ฮัลโหลค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ค่ะขอบคุณพี่แหวนมากนะคะ
เป็นนางฟ้าพาป้าอ้อไปเข้าห้อง
สู้ๆค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นนิดนึง ตื่นเต้นค่ะ
ป้าอ้อสู้ๆนะ
ค่ะ
ผ่าเสร็จแล้วจะไปรับถึงห้องเลย
ค่ะขอบ
เดี๋ยวตอนนี้ดูชุดค่ะ อะไรละละ
ที่เรามาส่งส่งกันวันนี้ที่เราส่งป้าอ้อ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอกลับออกมาอีกทีนึงกลายเป็นน้องอ้อ
เลยค่ะ
ไม่ได้
ไม่คือเหมือนกับให้ชีวิตใหม่อ้อเลยอะค่ะจริงๆดีดีใจมากเลย
เนี่ยแล้วแล้วริ้วรอยทุกปีอะค่ะ
คุณคิดดูถ้าคุณเกิดมาแล้วแบบตื่นขึ้นมาปุ๊บแขนคุณเหมือนคนอื่นคุณสามารถใส่เสื้อแขนสั้นได้คุณคุณไม่จำเป็นจะต้องใส่แต่แขนยาวตลอดชีวิตมันมันจะเป็นอะไรที่ มันดีกว่ามันมันดีกว่าที่คุณจะต้องแบบใส่ปลอกแขนอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งอ้อไม่อยากให้มันมันอยู่กับตัวอ้อ
ในในห้องด้านในด้านนู้นก่อน
So
ตายแล้ว เข้ามาไม่ได้ หนูเข้าไม่ได้ป้าอ้อแบบว่าอุ้ยมารับมาไม่ทันต้องติดงานนะคุณอ้อหนูฝากด้วยนะคะฝากป้าอ้อหรือป้าอ้อโชคดีนะ เพิ่งวิ่งมาหมูตายละชุดลาตีเข้าห้องผ่าตัดเลยฝากคุณอ้อฝากคุณหมอด้วยนะคะ สบายใจแล้วป้าอ้อบอกว่าคุณหมอแบบคุณหมอเทพคุณหมอจะดูแลป้าอ้ออย่างดีออกมาอีกทีสวยปิ๊งเลยเด็ก ว่าคุณหมอมาแล้ว คุณหมอคะ นางไม้แสดงเข้าไป
สวยจังเลย
เหมือนเป็นเหมือนเป็นประตูสวรรค์ที่แบบโดนโดน ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะคุณหมอฝากด้วยนะคะคุณอ้อ
ถ้าศัลยกรรมแล้วทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนทำให้ปมด้อยคุณหายไป เราไม่ได้เราไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อเราอยากจะสวยแต่เราทำเพื่อเอาไอ้สิ่งที่มันน่าเกลียดออกจากตัวเราอย่างเงี้ย ถ้าเอามันออกไปจากชีวิตอ้อได้ อ้อยอม
งานนี้แหวนต้องรีบจัดการแปลงร่างตัวเอง เพื่อเข้าไปให้กำลังใจป้าอ้อด้านในค่ะ
นะคะจากขั้นตอน ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตัวคนไข้ เข้าสู่การ ดมยาสลบทีนี้พอดมยาสลบเนี่ยก็เป็นการใส่ทิ้วใส่ท่อหายใจเนี่ยเข้าไปในปอดตอนนี้เราทำเรียบร้อยแล้วพอทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะต้องเตรียมท่าที่เหมาะสมให้กับคนไข้ที่จะทำการผ่าตัด เราเตรียมวางแผนคนไข้ผ่าตัดใบหน้าเราก็จะ เตรียมท่อนะคะท่อหายใจใส่ลงไปคนไข้อยู่ใน ท่าเงยหน้า แล้วอาจารย์กำลังฟิก ท่อไม่ให้ท่อมันขยับหรือเคลื่อนใช้ด้ายผูกที่ฟัน ก็จะฟิกท่อไว้ไม่ให้ท่อนี้เกิดการขยับเวลาเราพลิกหน้าด้านซ้ายเวลาพลิกหน้าด้านขวา ท่อก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณแหวนแหวนลองลองมาดูนะคะ
พี่อ้อหนูมาทันไหมอะ
ที่เมื่อวานมาทันนี่ไงกำลังแหวกอยู่ กำลังแหวกอยู่ค่ะ
โอ้ซี่สลบไปแล้วเหรอคะ
ใช่ สลบแล้วนะคะแล้วทีนี้คุณหมอดมยาเขาก็จะเตรียมผ้าจัดผ้า
อืมหนูรู้สึกหนูสบายใจกับการ ทำหลบนะหลบนะ
เคสต่อไป
สวยเลยพี่อ้อเป็นไงบ้างคะเจ็บไหม?